นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะเลขพระอาจารย์012เลขแมว06นะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทำบุญกับพระอาจารย์นะคะเด้อ
อืม
งวดสิมาเฮ็ดบุญฝากไว้จะได้โชคดีกับพระอาจารย์นะคะ
ครับสาธุสาธุ เรื่องวัดก้อนนั่นเห็นปะ
จ้าทำบุญก่อนค่ะ
เอาบ่เป็นหยังเอา อืมสาธุสาธุ เอาว่าลูก
วันนี้แมวน้อยยังบ่ทันได้จับเลขมันบ่ค่ะพระอาจารย์
จับแล้ว
จับตัวใดค่ะพระอาจารย์
หื
เลขแมวไหมคะ
แต่ว่า บ่ได้โหลดออก
หรือพระอาจารย์จะเอาร่วมกันกับเลขแนวทางของพระอาจารย์
นี่เด้นี่เด้ นี่เลขแมวน้อยผมก็ร่วมกันเลยแต่ว่าคือเดี๋ยว มันจะคนละคลิปอะมันมีวิดีโออยู่ที่คันมีไลน์ผมส่งให้ได้อยู่ ผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่นี่เลขแมว
บ่ค่ะ
อันนี้เลขนิมิตเนี่ย
เอาเลขนิมิตฝัน
เลขนิมิตอันนี้เลขอันจุดที่ผมเลี้ยงปูเลี้ยงยามันเป็น840เด้อ
บ่ค่ะเดี๋ยวสิแยกให้เพิ่นเลขแมวต่างหากก็
อืม
เลขแมว เลขแมวจับ เป็นตัวใดกับพระอาจารย์ทั้งหมดนี่บ่คะ
เออมันออกมาทันมันเร็ว
ค่ะ
669แล้วก็363แล้วก็703
669 3 363
อืม
703
อ่า
เป็นแมวตัวเดียวบ่คะพระอาจารย์
ละอยู่ในหันละแมวสองตัวตอนจับหลายหน่อว่าท่านมันเล่นดีดี
บ่คะ
เออมันเล่นดีคืออย่างนี้เออ
อืม อันนี้เป็นเบอร์โทรพระอาจารย์แม่นบ่คะ
ครับผมครับผม 0610827735 061
061 082
7735
7735
เออเอาเขาเริ่มเขาไล่ความฝันสู่บอกสู่ฟังฝันไปจังไหนมาจังไหน
ค่ะ
อืม สอง
ค่ะ
เออ
อันนี้เลขแมวมันบ่คะ
หมดก้อนบ่ อันหมด
อ๋องวดถัดไปพูน
เอาละวันนี้ เอาละวะ
ยังค่ะยัง
เอาว่าโลดเอาเดี๋ยวสิไล่ไปลำเลียงไปดอก
อันงวดถัดไปนะเขา42
เขาซี่สองว่าทัดไปอะนะ
แล้วงวดที่มานี่งวดที่ผ่านมานั่น
อืม
ฐานนทิยาจำบ่ผิดเข้า012ตรงๆเลยแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
ครับผมครับผม012ตรงๆเลยบ่มี ผิดเปรี้ยวเลย
ค่ะ
เออ012กับ512
ให้พระอาจารย์
เนาะ
เปิดให้เพิ่นเบิ่งงวดที่ผ่านมากันนะ
งวดก้อนกับฟันได้ตัวนี้กับตัวนี้เขานี่เลขฝัน
ค่ะ ค่ะ
สองตัว
งวดที่ผ่านมาคือตัวนี้แมันบ่ค่ะ
อันนี้งวดที่ผ่านมาครับงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
งวดที่ผ่านมา
เข้าตรงๆเลยนะ
แมน บัดที่นี่ล้างเลขออกแล้ว
ค่ะ
ล้างเลขออกแล้วนี่พระเจ้ามา หาดิซุ่ม แต่ว่าบ่แม่นซุ่มผู้เฒ่าคือเก่ามาหาบ่แม่นซุ่มผู้เฒ่า เป็นซุ่มคนหนุ่มบัดมาหาตอนบอกเลขเป็นซุ่มผู้เฒ่าเด้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าซุ่มผู้เฒ่านั่นก็จะได้กองบุญกองหยังไปจากผัวแล้วไปจากญาติจากโยมเนาะจาก
ค่ะ
พ่อจากแม่จากของแล้วเขาเจ้าเรียกมาว่าเมื่อยถามว่าเมื่อย เอ้า มาหยังเนาะ อันมา หาพระอาจารย์นี่ละว่าซั่น มาหาพระอาจารย์ว่าซั่นบัดนี้ เจ้าเรียกว่า คุยกันแล้วตอนซุ่มผู้เฒ่านั่นคุยกันแล้วว่าอยากกินลาบเนื้อ
ค่ะ
อยากกินลาบเนื้อกับเหล้าขาวเทใส่แก้วเครื่องแก้ว ซุ่มผู้เฒ่า
ค่ะ
กับลาบงัวนั่นเรียกว่ากับลาบงัวเทใส่แก้วเครื่องแก้วเด้ออาจารย์นั่น เพิ่นว่าเทใส่แก้วเครื่องแก้วกับลาบงัว มันหลังเลขออกแล้วเนี่ยเขาเจ้ามาว่าอยากกินว่าซั่น
ค่ะ
หลังเลขออกแล้วหลังเลขออก1012กับ512แล้วนี่มันก็นึกลง12หมดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เรียกว่าอยากลาบงัวบาดนี้ อยากลาบงัวกับเหล้าเครื่องแก้วบาดนี้ตกมา อีก ตอนนี้ก็เป็นของแมว งวดก้อนเนาะของแมวงวดก้อนกับเขา06
ค่ะ นะคะนนทิยาค่ะ
นี่ของแมวน้อยงวดก้อนเขา 06
อันนี้งวดก่อน ของแมวหน่อยงวดก่อน
มันก็ซ้ำมาตัวเดียวกันนะ
ค่ะ09กับ06ก็เป็นเลขคล้ายกัน
แม น
นะคะ
บ้านนี้ครับ
ค่ะ
ตกมามือนั่นพระเจ้ามาบอกแล้วเลขออกแล้วก็จะเลยมาซุ่มแซวอยู่คุณนี่ละ
ค่ะ
ผมก็เลยถามว่ามาอย่างน้อว่าท่าน โอ้ยอยากกินลาบเนื้อกับเราว่าท่านเพิ่นว่า
ค่ะ
อยากกินลาบเนื้อกับมันเหล่านี้ว่าท่านกับเหล่าอย่างเรา40อันที่มาขออาจารย์ไว้คันเรียกเขาอาจารย์ว่าสิเลี้ยงกันไหมท่าน
ค่ะ
สิเลี้ยงอยู่บัดนี้เรา40นี่ เลยมาตีใส่เทศเครื่องแก้วก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วแม่นบ่
ค่ะค่ะ
บัดนี้40ก็เป็น40อยู่แล้วแม่นบ่
ค่ะ
40ก็เป็น40อยู่แล้วบัดนี้
ค่ะ
ผมก็เลยตีท่าน้ำมันก็เป็น11เราเครื่องแก้วก็เป็น20แม่นบ่
ค่ะ
เราเทเครื่องขวดนี่
อื
ก็เลยตีตัวนี้
ม เป็น 140
เรียกนิมิตเรียกนิมิตอันนี้
เป็น140กับ 11กับ20048มาจังใดที่มาที่ไปค่ะอาจารย์
แม่น 048ตั้งแต่นั้น840เด้อคันเบิ่งตั้งใต้กันไปจังซี่ บ้านผมเลี้ยงมือผมเลี้ยงผมก็เลยจุดธูป19ดอกสัก กับญาติโยมมันก็มาจุดธูปหลาย ผมก็ได้ธูปน้อยจากธูปน้อยสั่นนั่นแม่ค่านี่ละ
ค่ะค่ะ
ผมก็เลยอธิษฐานจมปากจมคอไปคันเลขมันที่เขางวดนี้140ให้เลขมันออกมาใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ผมว่าให้เลขมันออกมาใกล้เคียงกันเด้อปู่กับย่าอย่าเปลี่ยนแปลงผมว่า
ค่ะ
บ้านนี้จุดธูปแล้วพอดีธูปเบิด ในนี่เลยนี่ ได้840เพิ่นเขียนผิดซื่อๆผู้
บ่ค่ะ
ตัวแท้ๆมัน840
โตจริงๆคือ840
ตอนเลี้ยงพวกผมเว้ากันอยู่ดิ
เพิ่นบัดเขียน048
ตอน ครับ
เขียนกลับกัน
ตอนเลี้ยงนั่น บ้านพวกผมได้คุยกันนะครับญาติโยมมาเดินเด้อ เลี้ยงแล้วเพิ่นสิมาสูตรยาคู่อีกเขาจะว่ามาแท้เขาจะว่ามาหายาคู่แท้
ค่ะ
บาดที่นี่ ยังขึ้นผมฝัน ยาคู่ว่าซั่น อันไปท่าสีเฮียนให้แม่แน่เด้อว่าโอนแม่ท่าสีแล้ว
ค่ะ
แม่ท่าสีแล้ว
ค่ะ
แม่ท่าสีแล้วไปนอนเฮียนให้แม่จัก1 ชั่วโมงแน่ไปเหยียบเฮียนให้แม่เป็นสิริมงคลแน่โยมแม่ผมนี่ว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
บ้านนี้ผมก็เลย ไปนอน ตื่นขึ้นก็เลยมา บ้านนี้ก็เลยว่า เลขที่เฮียนก็พอดีไปบิณฑบาตในมื้อเช้าผมก็เลยแก้ความฝันสู่พระสู่หยังฟัง
ค่ะ
เลขที่เฮียนตัวใดอาจารย์มัน40ตัวเดียว
อืมตรงกัน
มันเข้ากันเบิดทั้ง3ด้านนี่เอา
ตรงกันหมดเลยเนาะค่ะ
แม่นครับมันเข้ากันเบิดทั้ง3เลยมันเข้ากันเบิดทั้ง3เลย
ค่ะ
ตัวนี้ก็เข้าตัวนี้ก็เข้าแต่ว่าตัวนี้เป็น40ตัวนี้เป็น40เด้อเบิ่งดีๆตัวนี้เป็น840อันเพิ่นเขียนผิดซื่อๆผมก็บ่ได้เขียนไว้อีกเที่ย
ที่ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็น840 นี่ฮะ
ค่ะ บ้านเลขที่40หมู่ใดค่ะพระอาจารย์
หมู่7ครับหมู่7เลขที่0หมู่7น่ะ
ค่ะ
มันสิมา4แล้วรถใหม่ก็4เนี่ยเอา
ค่ะ
ขึ้นมึงนู่นบาทเนี่ยเอา ขึ้นเบิ่งนู่นบาทเนี่ย
เลขอยู่ในนี่ตรงกันมีแต่40อ้อยต้อยเลย
แม่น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  นะ พิจารณาเบิ่งก่อนลงทุนเนาะ
ค่ะค่ะ
ผู้บอกคือพี่เด้อยู่ในวัดพี่เขาออกอยู่บางกอก
<laughs>
<laughs> เขาออกอยู่บางกอกคุณเด้อ แม่นบ่ล่ะเอาไปซื้อเอ็มร้อยเด้อ
งวดนี้ก็ให้ FC โชคดีนำพระอาจารย์เนี่ยเด้อค่ะเด้อ
ในรถใหม่ได้ซื้อรถละถึงจะซื้อรถละ
<laughs> พระอาจารย์เพิ่
เตะ
จอดอยู่เนี้ยแดงๆกันเด้อ
นซื้อรถใหม่นะคะ
โอ้อะไรน่ะอะไรล่ะ
จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ
50 กว่า
เฮาก็คอยมาลุ้นนำกัน้ว่างวดนี้
โอ
<laughs>
จะใช่หรือจะใกล้เคียงพระอาจารย์เพิ่นก็ให้เป็นแค่
บางยาคีตีแดงห่างเนาะ
ครับ
แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แม่น พวก
เลข
ถ้าไม่คนขับไม่จ่ายผมก็เลยเดือนละก็ได้
โย
นะคะในนี้ก็ตรงกัน40นะคะมี
พวก
เปลี่ยนก็ไปได้
1140 1120
นี่หมดก้อนผมกับฟันได้ซ้ำนี่เลยสองตัวซ้ำนี่แหละ
840 งวดที่ออก42นะบ่คะ
แม่นวดก้อนนั่นผมกับฟันได้ซ้ำนี่เลยผมลุกขึ้นมาเขียนไว้
ที่ออก 642นะคะ
แม่น
งวดที่ออก642พระอาจารย์เพิ่นก็ฝันได้142นะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมานั่น3ตัวตรงๆนะคะ
เออ
แต่ว่างวดนี้เป็นแบบนี้นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ นะคะแสดงว่าพระอาจารย์มั่นใจ40บ่ค่ะงวดนี้
ครับผม
นะคะ
มั่นใจตัวนี้ครับมั่นใจตัวนี้ครับตัว20
มั่นใจ 40 กับ 20นะคะ
ตัวนี้เป็นตัวร่อง ตัว840สี่เรียนหกประตูก็ได้นะครับตัวนี้
ค่ะค่ะ
นี่แหละครับ ตอนทั้งเด่นพี่ได้เด่นทั้งพี่
ค่ะ
ครับเด่นตัวพี่ครับ
จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ
อืม
นะคะพระอาจารย์เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อืม ครับ
ตอนเราใกล้เขาอีกเลย มาห้ามมองคือเขาก็บอก
โยมแม่ก็ถือเนี่ย เพราะอยู่ประเทศนอกกันถือหลายว่ามันวันนี้ว่ามัน10
ค่ะ
ล้านแตกแต่เขาโทรมา
ค่ะ
ครับวันนี้ว่ามัน10 ล้านแตกเลย <laughs> ไม่ว่ากันสิแตกนะหมดหัวเนื้อหัวควนกัน
ค่ะ วันนี้ก็ให้ FC โชคดีนำแน่เด้อค่ะเด้อจะได้มาร่วมกันทำบุญข้างวัดนะคะ
<laughs> แม่น อืม แม่นแม่นสาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำเอารับ
ก็รบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ล่ะค่ะ
เอารับพรกันเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ เยติตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณราโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริ สเนจังโคทาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวาทันตยายุวันโนสุขัง พาลัง สาธุให้ร่ำให้รวยให้มีทุกผู้ทุกคนเด้อ ญาติโยมเอ้ย
นะคะพระอาจารย์เพิ่นก็อวยพรให้
แต่มาก็จะได้ไปทางไกลล่ะ
FC แล้วนะคะโชคๆมั่นๆค่ะสวัสดีค่ะ
แม นเออ โชคมันๆกันนำกันทุกผู้ทุกคน